MUTศูนย์แปด วีนา ปวีณา ซิงห์ ในชุดนางมโนรา ออกแบบโดยคุณทีผาสุข วีนาเคยมีประสบการณ์ร่ายรำมโนราสมัยยังเด็ก ทำให้ได้เห็นความงามที่มีมิติ งดงามราวกับภาพวาดของอาจารย์จักรพันธ์โปสยกฤตจึงเลือกชุดนี้มานำเสนอความวิจิตรบรรจง ผสมกับกลไกร่วมสมัย เสกสรรให้ภาพของมโนราในฝันกลายเป็นความจริง
M U MUT ศูนย์แปด วีนาปวีณา ซิงห์ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซน น้ำหนัก หกสิบสอง กิโลกรัม กล้าหาญที่จะเป็นตัวของตัวเอง พร้อมเผชิญปัญหาและแก้ไข เรียนรู้ว่าเราคือฮีโร่ของตัวเอง ที่จะพาให้ก้าวสู่ทุกความสำเร็จ
MUT ศูนย์เก้า ออยปิยธิดา